เฮ็ดงานอยู่กูคือขี้ค้านแท้มื้อนี้ หัวหน้าก็ใช้ดู๋ดู๋ หรือ
คลิปวิดีโอต่อไปนี้สร้างมาจากการใช้งานจริงๆ ในชีวิตประจำวัน ไม่ได้ผ่านพจนานุกรมหรือสารานุกรมใดๆ ทั้งสิ้น คนที่ฟัง ฟังคลิปจบแล้ว กรุณากดติดตามให้กูด้วย
สวัสดีครับ ภาษาอีสานวันละคำวันนี้เสนอคำว่า ขี้ค้าน ขี้ค้าน ถ้าเป็นคำพูดนะครับ มันคือคำสองคำ คือคำว่า ขี้ กับคำว่า ค้าน ขี้ค้าน แต่คนอีสานนะครับ ที่พูดกันอ่ะ คือเขาจะใช้เป็นคำคำเดียวเลย คือคำว่า ขี้ค้าน ขี้ค้าน ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วจะได้ความหมายว่า ขี้เกียจ อย่างที่เราเคยพูดกันเลย ขี้เกียจ ขี้ค้าน แปลว่าขี้เกียจ การนำไปใช้ เช่น มื้อนี้ตื่นเช้ามา ขี้ค้านไปเฮ็ดงานแท้วะ หรือแปลแล้วได้ความหมายว่า วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมา รู้สึกขี้เกียจไปทำงานจัง หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เช่น เฮ็ดงานอยู่กูคือขี้ค้านแท้มื้อนี้ หัวหน้าก็ใช้ดู๋ดู๋ หรือแปลแล้วได้ความหมายว่า ทำทำงานอยู่ รู้สึกขี้เกียจจัง หัวหน้าก็ใช้บ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วย ทั้งแฟนเพจ Facebook อดัมอินดี้ และช่อง YouTube อดัมอินดี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีคำที่อยากจะรู้ความหมาย แต่ตอนเนี้ยยังไม่รู้ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเนี้ยสอบถามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดมินจะเข้าไปไล่ดูคอมเมนต์ และก็จะเอามาบอกว่าไอ้คำคำเนี้ยมันแปลว่าอะไร สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย